มวยไทยเจ็ดสีคู่ที่3มาแล้วครับ คู่นี้เป็นรองคู่เอกต่อยกันที่น้ำหนัก113 ปอนด์ ดูแดงก่อนเลยครับ นี่คนนี้ครับมวยจากอำเภอแกลงระยองครับอายุ18คฑาเพชร ส.สุรเดช นัดที่แล้วนั้นเด็ดขาดนะครับ น็อกยกหนึ่งเลยครับด้วยหมัด ส่วนน้ำเงินนั้น มาจากเหนือครับแม่เมาะลำปางอายุ21นี่คือสี่พยัคฆ์สิทธิ์หอม กรรมการห้ามวยที่คู่ที่3ใช้กรรมการสนองอ่วมอิ่ม กรรมการให้คะแนนเชเวงครุฑเกต นรงค์ธนจันทร์และขันชัยเน็บบัว
กลับมาถึงมวยรองคู่เอกครับต้องเรียนอีกครั้งครับรายการมวยไทยเจ็ดสีเป็นรายการบันเทิงส่งเสริมการกีฬาและรักษาศิลปะแม่ไม้มวยไทย คู่นี้คนนี้ครับคฑาเพชร ส.สุรเดชแชมป์หมัดครับแชมป์รุ่นฟลายเวทเจ็ดสี เพิ่งจะน็อกเพชรกระจิตเมืองนนท์ไปแค่ยกแรกก่อนหน้านั้นครับก็ยังโชว์ฟอร์มโดดเด่นชนะน้องใหม่ทีเด็ด99ชนะจำปาทองส.สมบูรณ์นักมวยจากแกลงระยองในขณะที่คู่ชกครับ
ครับ เพื่อเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจนะครับให้กับ รองคู่เอก เรียนเชิญท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี พันตำรวจเอกภูมิเพชรพิพัฒน์เพชรภูมิ ได้กรุณาให้เกียรติ มอบพวงมาลัยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ และท่านก็ จะจัดรายการใหญ่ครับอาทิตย์ที่ 16 ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่สนามมวยมอ.ปัตตานีเป็นศึกยอดมวยมหาชนบวกเกียรติเพชรเพื่อนำรายได้มอบให้กับนักมวยที่มีปัญหานะครับเรื่องสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง
ครับก็อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์ที่16
คู่นี้ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับในเวทน้ำหนัก113 ปอนด์เป็นเยาวชนตัวอย่างได้ทั้งสองคนเลยนะครับ วันนี้คฑาเพชรชนะติดต่อกันมาแล้ว6ครั้งครับนี่ครั้งที่7นะครับ
ครับ
ครั้งแรกชนะแสงเพชรเกียรติเพชรน้อยมาชนะอนุวัฒน์สิทธิ์หอมมันน็อกสุรกายเด็ก99มาชนะคะแนนน้องใหม่ที่99ชนะจำปาทองสอสมบูรณ์ล่าสุดน็อกเพชรกรัตจิตมนนท์ยกที่1 6ไฟแล้วครับ
อ้าว
ครับ
นี่เสื้อสามารถอยู่แค่คืบแล้วนะครับ
ครับนี่
ถ้าวันนี้ชนะนี่แชมป์เสื้อสามารถนะครับทำเป็นเล่นไป
ไฟที่7แล้วนะครับทางด้านคฑาเพชร อดีตแชมป์105 ปอนด์ด้วยนะครับและปัจจุบันเป็นแชมป์112 ปอนด์ของ7สีด้วยครับ
ครับในขณะที่สี่พยัคฆ์ครับ คนนี้ วันนี้ครับเจอของหนักของแรงครับ ฟอร์มสดมาเหลือหลายเหมือนกันครับก่อนหน้านั้นชนะเด่นพิชิตศักดิ์บุรีรัมย์ชนะดินเนื้อทองทอพลานทักษิณแต่ว่าล่าสุดครับหยุดไปนานพอสมควรครับหลังจากแพ้แอดดำทีเด็ด99
มีพี่น้อง4คนนะครับ4 พยัคฆ์แต่ว่าตัวเองเป็นคนสุดท้องคนเล็กครับ3คนนั้นเสียชีวิตหมดแล้ว
ครับ รอดคนเดียว
เหลือนี่ครับเหลือรอดชีวิตคนเดียวแล้วเป็นนักชกที่กตัญญูนะครับ 4 พยัคฆ์
โอ้โห ตอนนี้จบการศึกษาระดับปวสแล้วก็ ทราบว่าสอบผ่านข้อเขียนแล้วก็สอบสัมภาษณ์ผ่านเตรียมตัวเข้าทำงานกับกฟผ.แม่เมาะแล้วครับ
ครับผู้บริหารแม่เมาะนะครับให้การสนับสนุนนักชกกตัญญูครับคนนี้
ครับก็ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับแม่เมาะลำปาง
เหลือตรวจร่างกายก็ขั้นตอนสุดท้ายครับถือว่ามีอนาคตแล้วครับสำหรับสี่พยัคฆ์สิทธิ์หอม
ครับ ก็ชกมวยเพื่อ สืบสานสนับสนุนศิลปะครับตอนนี้โดนแล้วครับเจาะยางโอ้วันนี้ห้าวเหลือเกินครับคฑาเพชร
อย่างที่
ดูครับ
ผมเรียนท่านผู้ชมไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าคู่นี้ครับน่าสนใจมากอีกคนนึงจัดจ้านมากแต่อีกคนนึงนั้นต่อยด้วยความฮึกเหิมนะครับ
ก็หวัง
คือสี่พยัคฆ์
ก็ลุ้นเชื่อสามารถแล้วครับคฑาเพชรส.สุรเดช กางเกงสีแดงครับจากอำเภอแกลงจังหวัดระยอง โอ้ดูครับมั่นใจเหลือเกินครับวันนี้คฑาเพชรเจาะยางเบิ้ลขึ้นสูงเลย
อำเภอแกลงก็ อุ้ยโดนครับยอดมวยเหรียญเงินโอลิมปิกคนแรกครับ ทวีอัมพรมหาหรือขาวผ่องสิทธิชูชัย ก็ตอนนี้เราก็มาได้เหรียญเงินจากแก้วพงประยูนครับเดินลุยต่อครับคฑาเพชร
เจาะยางก่อนครับดูครับโอ้ยหมัดอัปเปอร์คัตซ้าย โดนแล้วเข้ากระโดงคางแต่ว่าสี่พยัคฆ์ ยังอยู่ได้ครับโอ้โห
อุ้ย โอ้ย
น่าไหวไหมครับนี่ขาซ้ายครับเริ่มมีปัญหาแล้ว
พับนอก
โอ้โหดูครับ
ขาซ้ายครับ
เจาะยางเจาะยางอุ้ย
ขาซ้ายครับ
ไปไม่ไปครับเจาะยางครับเจอหมัดเจอแข้งต่อยหมัดอ้าวหยุดนะหยุดไม่หยุดครับยังครับ
โอ้ โอ้อันตรายครับอันตรายแล้วนะครับ
เอาละครับระฆังช่วยหรือเปล่าช่วงปลายยกครับ
ต้องเกาะครับ ไม่ยอมให้
ให้รอดยกนี้ก่อน เพื่อพักฟื้น
ไม่ต้
รอดไม้ยกนี้ครับ
องกัดฟันนะครับ
โอ้โห
ต้องกัดฟันครับสี่พยัคฆ์ต้องกัดฟันนะครับให้รอดยกนี้ไปก่อน
นาทีวิกฤตของสี่พยัคฆ์ผ่านไปอย่าง
ครั้ง
เอาแล้วครับ
หวุดหวิดครับ
โอ้ระฆังช่วยไว้ครับ
เอาแล้วครับ ค่อยยังชั่วครับ ค่อยยังชั่วครับรอดได้ครับค่อยยังชั่วนวด รองคู่เอกยกแรกครับดูนะครับ ดูคฑาเพชรจี้ติดเข้าไปฮุกซ้ายแล้วเนี่ยครับเจาะพับนอกเจาะพับนอกครับ ทำให้สี่พยัคฆ์นั้น น่าจะเกิดอาการเสียวแปรปราบนะครับ เนี่ยครับแล้วย้ำไปเรื่อยๆครับนาทีวิกฤตเลยครับสำหรับนาทีนี้นะครับดูครับอัดเข้าไปอีก อัดเข้าไปอีกครับสุดท้ายครับ เป็นช่วงปลายยก
ครับก็
รอดไปได้ครับเดี๋ยวตามกันต่อครับเดี๋ยวตามกันต่อย้ำเลยนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีเป็นรายการบันเทิงส่งเสริมการกีฬารักษาศิลปะแม่ไม้มวยไทยเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็วันที่ 12-15 ตุลาคมครับเป็นช่วงเทศกาลศาสตร์เดือน 10 มูลนิธิ ชาวปากใต้ห้วยขวางดินแดงครับคุณฤทธิ์คมทองจัดใหญ่เหมือนทุกปีครับที่วัดพรหมวงศารามมีหนังตะลุงมีมโนราไปติดตามครับ 12-15 ตุลาคม
ยกที่สองกับรองคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ คฑาเพชรครับจากอำเภอแกลงน้ำเงินสี่พยัคฆ์จากแม่เมาะลำปาง
สี่พยัคฆ์จะแก้ไขอย่างไรครับมาโดนเจาะยางเอาแล้วครับเอาหมัดมาจิ้มด้วยเลยครับ
โอ้ตอนนี้ครับหลังจากที่นวดเฟ้นมาครับ ยกแรกยกนี้ชาแล้วครับขาซ้ายของสี่พยัคฆ์
ยังเป็นเป้าให้คฑาเพชรได้เล็งไว้ตลอดครับขาซ้ายครับ ก็ต้องย้ำซ้ำไปที่แผลที่บาดเจ็บครับ
ต้องยก
คือขาซ้ายครับ อาจจะ
โอ้ วันนี้มาแรงเหลือเกินครับคฑาเพชรแต่ว่าต้องดูครับ ว่าสี่พยัคฆ์ครับจะใช้ทีเด็ดอะไรครับนี่ครับมาแล้วครับ
นี่ครับ โอ้โหโดนแต่ละดอกนี่สะดุ้งทุกครั้งเลยครับ
ยังโดนย้ำที่เก่านะครับ
มัน ก็โดนสะสมไปเรื่อยๆครับ
วิธีแก้คือต้องยกขึ้นนะครับต้องยกขาที่โดนนั้นขึ้นมาครับ เพื่อไม่ให้โดนมาก
สี่พยัคฆ์ต้องระวังด้วยครับ นอกจากจะมีลูกเตะขาที่รุนแรงแล้ว หมัดของคฑาเพชรก็ประมาทไม่ได้ครับ
เอาครับเจาะคืนบ้างแล้วครับ
ก็ ที่น่าสนใจถ้าหากว่าคฑาเพชรชนะในนัดนี้เขาจะได้เสื้อสามารถแต่ว่าถ้าหากว่าไม่ผ่านนัดนี้เพราะว่าติดสี่พยัคฆ์นี่โอ้โห
ต้องนับศูนย์ใหม่นะ
ต้องไปเริ่มกันใหม่เลยครับ
ครับก็พูดง่ายๆว่านับหนึ่งใหม่ครับทุกอย่างที่ทำมากลายเป็นศูนย์
ฉะนั้นวันนี้เขามั่นใจเต็มที่ครับว่าต้องเอาชนะให้ได้
โอ้ยเอาครับโดนแล้วครับแข้งซ้ายครับ นี่ครับหาที่เจ็บนะครับยกขึ้นเตะ อ้าวรวบ เจาะเข้าไปอีกแล้วครับจิกเข้าไปอีกแล้วครับ
โอ้ดูครับ โอ้
เล่นแทงหน้าขา
โห
เล่นของเจ็บทั้งนั้นเลยครับคฑาเพชร
สี่พยัคฆ์ก็พยายามเจาะคืนครับแต่ว่าจังหวะของคฑาเพชรนี่มาอย่างหนาแล้ว ดูครับ หมัดยังไม่ปล่อยแล้วแต่เล่นเจาะยางอย่างเดียวไปก่อน
แผนของสี่พยัคฆ์ดูเหมือนว่าจะยืดนะครับจะยืดเวลาให้ มากขึ้นยาวขึ้น
โอ้วันนี้มาตั้งรับครับสี่พยัคฆ์ปกติแล้วสี่พยัคฆ์นั้นไม่ใช่มวยตั้งรับครับ แต่ว่าเจอคฑาเพชรกำลังห้าวสุดๆแล้วครับ ตอนนี้เริ่มจะชาแล้วครับขาตาครับแข้งขวามาบ้าง
โอ้โหทั้งซ้ายขวาเลยครับโดนซ้ายก็สะดุ้งโดนขวาก็สะดุ้งครับสี่พยัคฆ์
โอ้ก้านคอ โดนก้านคอครับ โดนก้านคอนับเลย5 6 7 8 9โอ้อันตรายแล้วครับอันตรายแล้วครับคฑาเพชร
โอ้โห
คฑาเพชรโอ
นี่แหละครับ
้
มวยไทยไก่เลื้อยครับ อะไรก็เป็นไปได้ครับ
คุณพระระฆังช่วยไว้ครับ โอ้โห ตามต่อครับพักชมโฆษณาก่อนเดี๋ยวตามกันต่อเกิดอะไร ภาพช้าครับชมภาพช้าครับดูนะครับสภาพของสี่พยัคฆ์นั้นเสียวเจ็บไปหมดแล้วนะครับ มีจังหวะนี้ครับขยับเข้ามาปั้งเนี่ยครับ ลูกเดิมครับอาทิตย์ที่แล้วที่ ยุทธศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์เตะ อนุวัฒน์สิทธิ์หอมครับลูกเดียวกันเลยครับ
ครับลูกนี้เรียกว่าเตะทัดดอกไม้ครับ
เตะทัดดอกไม้นะครับแต่ให้เป็นลูกก้านคอครับ
โอ้โหดูครับ
อาทิตย์ที่แล้วเกิดขึ้นมาแล้วนะครับค่าฝีมือลูกนี้ 40,000 บาทครับแต่ว่าวันนี้โชคดีครับคฑาเพชรยังอยู่ได้ครับและต่อไปเนี่ยครับอะไรจะเกิดขึ้นนี่คือมวยไทยเจ็ดสี
ครับ
ฉีกทุกความมันมวยทีวีใช่ไม่ใช่
กับพี่น้องชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามครับวันที่ 15 กันยายนนี้เวทีมวยชั่วคราวปากทางบ้านหนองผือครับโดยทีมงานนายกอบต.สุทินปรโค อบต.พานแว่นพยัคฆภูมิพิสัยจัดครับเพชรสุวรรณสิทธิ์ปันแดงกับธงทองดาบถมบัวขาวเป็นคู่เอกครับวันที่ 15 นี้ครับมวยการกุศล
ตามกันต่อครับ
ยกที่3ครับตอนนี้โอ้เสียงในสนามมวยช่อง7ครับอื้ออึ้งไปหมดแล้วครับ
ยอมกันไม่ได้แล้วนะครับ ไม่มีใครยอมใครแล้วครับลักษณะอย่างนี้ เอาแล้วครับคฑาเพชรโดนนับ เที่ยวนี้แหละครับ วัดใจวัดอาวุธ วัดทุกอย่างแล้วครับ
สนุกแล้วครับอย่างนี้ฟื้นแล้วคฑาเพชร ถือว่าเป็นความโชคดีที่ไม่โดนน็อกครับคฑาเพชร
เพื่อนร่วมค่ายของสี่พยัคฆ์โดนเตะทัดดอกไม้อาทิตย์ที่แล้วด้วย ลูกนี้ครับยุทธศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์เตะ อนุวัฒน์สิทธิ์ทอม
ระฆังช่วยครับโอ้ยกที่แล้วครับเจอแข้งขวา
เวลายังมี
ฝืนแล้วครับเจอขวาคืน ขวาอีกทีโอ้ลากมาขออีกดอกอ้าวครับ
แลก
สนุกเลยครับ
กันแล้วครับ แลกกันแล้ว คฑาเพชรชนะได้เสื้อสามารถแต่ว่าถ้าสี่พยัคฆ์ชนะนั้นโอ้โห ลือไกลครับลือโดนก้านคอ้
โอ ย
โดนก้านคอครับ
ก้านคอครับอีกแล้วครับ
โอ
ลูกเตะซ้ายก้านคอครับเอาครับ
้ โดนก้านคอครับ
ยกที่สองโดนเตะก้านคอครับโดนเตะ ขมับหรือว่าเตะทัดดอกไม้ในยกนี้ครับ
เรียกว่าเตะทีหลังดังขวา
เกลือ
โอ
เลยครับเตะ
้ดูครับ
เกลือจิ้มเกลือครับเกลือจิ้มเกลือหนามยอกเอาหนามบ่งแล้วครับ
ขาดเลย
โอ้ดูครับถ้ามีภาพช้าเอาครับดูครับเห็นเลยครับ
มาแล้วครับดูนะครับ
ซ้ายมา
เด็ดขาดไปเลยครับ
ซ้ายครับเต็มเต็มครับ
เตะด้วยแข้งนะครับ ใช้แข้งฟาดขึ้นไปครับ
โอ้ก้านคอจริงๆเลยครับนี่ของจริงเลยครับนี่ครับ
นี่ดูนะครับ
เป
นี่
รี้ยงครับคอต่อแทบหลุดครับ
แข้งซ้ายนะครับ ข้อเท้าซ้ายเข้าก้านคอ ดูนะครับ
โอ
มวยไทย้เจ็ดสี
แม่จะหาดูได้ที่ไหนครับ <laughs> นี่ครับโฉมหน้าของผู้ชนะครับแชมป์ไพรเวท7สี
โดนนับ9ยกที่แล้วครับ สถานการณ์พลิกกลับ ด้วยลูกเกลือจิ้มเกลือครับ
โอ้แล้วรับรางวัลมากมายครับ
ฝีมือนะครับค่าฝีมือ